ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าความว้าวุ่นใจเมื่อวานเนี่ยนะคะ พี่จุ๋มก็ ช่วงอย่างเงี้ย ช่วงประมาณเนี้ยค่ะ ปรากฏว่า เราไปกดอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ปรากฏว่าถูกบล็อกไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่ว่ามันเป็นอะไรของมัน <laughs> พี่ก็เข้าไปเช็คนะคะ เข้าไปดูข้อมูลว่า ทำไมเราถูกบล็อกนะคะ แล้วก็ไปดูว่าเราติดเหลืองติดแดงหรืออะไรหรือเปล่า แนะนำโปรไฟล์เป็นยังไงอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีติดนะคะ มันไม่มีติดอะแต่มันเข้าไม่ได้ เราก็เข้าไปค้นดูแล้วก็อาจจะเป็นว่า อีตรงเนี้ยเราไปทำผิดอะไรจะต้องไปหาให้ได้ค่ะ เพราะเวลาเรา qualify แล้วเนี่ยนะคะ เราได้เงินจาก Facebook แล้วนะเขาจะไม่บอกเรา ตรงๆ คือถ้าเรารุนแรงนะมันจะมีเหลืองขึ้นจะมีแดงขึ้นถูกไหมฮะ แต่อันนี้ถ้ามันไม่หนักเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ได้เจตนาก็ได้ก็กดไปทั่วอะไรเงี้ยกดคอมเมนต์กดชอบกดไลค์อะไรเงี้ยกดไปทั่วอะไรเงี้ยเราก็ มันเป็นยังไงเนาะ ไอ้แดงก็ไม่แดงเหลืองก็ไม่เหลืองแต่ว่าเข้าไม่ได้ นะ ก็ลองเอาเข้าแล็ปท็อปเข้าอะไรเนี่ยนะแต่ก็ไม่กล้ากลัวกลัวซะมากกว่า เขาก็อธิบายนะว่าคุณอาจจะแบบว่ารู้สึก อึดอัดที่ว่าลงคลิปปกติไม่ได้ไปคอมเมนต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างนี้พี่ก็อ่านอ่านอ่านไปเช็คแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อนะของพี่เป็นภาษาอังกฤษ นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันคนที่มาใช้ระบบแบบ ไม่ถูกต้องเป็นสแปมอะไรพวกนี้นะแล้ว เราก็เช็คไปแต่ละข้อเราก็ว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ไป ว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันมีอยู่ที่หนึ่งที่มันเราสามารถกดเพื่อไปเรียนรู้ได้ว่ามันมีอะไรบ้างเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อนะคะ พี่ก็ไปอ่านอ่านอ่านเช็ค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  แล้วบางทีมันก็อาจจะเป็นที่เขาบล็อกเรานี่ก็อาจจะเป็นว่าใครเข้ามาในบัญชีของเราแล้วส่ง อะไรออกไปที่มันไม่ดีกับชุมชนนะคะเขาก็บล็อกไว้นะคะมันมีหลายอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่า ทำไมทุนถูกบล็อกก็เข้าไปดูที่ account status ก็คือการทำรายได้การแนะนำโปรไฟล์พี่ไปเข้าไปดูในแนะนำโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างปรากฏว่าก็ไปนั่งเช็คดูเช็คแต่ละสลตะดูว่า ฉันกดอะไรมั่งที่ผ่านมาเนี่ยไอช่วงแค่วันเดียวเนี่ยนะฉันกดอะไรมั่ง มันมีอยู่นะที่พี่แบบเวลาพี่ไปกดชอบคลิกไลค์คลิกแชร์นะพี่ก็ไปจะกดเลยไปหน่อยๆอะไรเงี้ย เลยไปคนสองคนอะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่า พี่ไปเช็คมีอยู่ข้อหนึ่งสิ่งที่เขาจะบล็อกเราได้ก็คือ only send friend request to the people you know นี่ นะคะ only message people you only know เพราะฉะนั้นเวลาพี่เข้าไปกดไลค์กดชอบอะไรเงี้ยบางทีมันก็มือมันก็เลยไปนิดนึงอะไปกดชอบของคนอื่นที่พี่ไม่รู้จัก นี่ ระวังนะคะตรงนี้ ไปกดคนอื่นที่พี่ไม่รู้จัก เขาก็เลยบล็อกมาชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงนะคะแต่เขาก็ยังให้เราทำ reel ทำอะไรเข้าไปได้ พี่ก็ไม่ได้หยุดนะพี่ก็ทำพี่ไปเรื่อย แล้วก็สร้างคอนเทนต์ไปเรื่อยนะฮะ อีตรงนี้สำคัญนะฮะ จะไปกดสเปะสปะไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้จักเขาอย่าไปกดชอบของเขา ก็กดไม่ได้นะ แต่ถ้า เขามากดชอบรูปภาพของเรา นะคะวิดีโอของเรา นั่นแสดงว่ารู้จักกันแล้วค่ะ เราก็ตอบกลับไปนะคะเราก็กดชอบ ตอบกรอบคอมเมนต์ได้ อันนี้กดได้ไม่มีปัญหานะ พี่ก็กดไป ก็คิดว่า โอ้งั้นก็ช่วยให้ฝั่งนู้นเขาได้อะไรเขาเรียกอะไร กดแล้วก็ให้เพื่อนเขาได้อะไรอะได้คอมเมนต์เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่าไปทำอย่าไปทำถูกบล็อก <laughs> ก็เล่าให้ฟังนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายค่ะ เมื่อวานนี้ดีนะที่ไปตัดต้นไม้หน้าบ้านน่ะ เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างเย็นเลยล่ะ แบบไม่ใส่ถุงเท้าไม่ได้เลยต้องใส่ ลูกสาวยังต้องใส่ jumper เลยค่ะ เลยต้องไปปิดหน้าต่างข้างบนบ้าน อากาศเย็นสบายค่ะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอย่าไปกดมั่ว ไปกดเกินก็ไม่ได้ นะคะ เพราะเราต้องเขาเรียกว่าเป็น professional นะคะ ไม่ใช่ไป ทำตามใจข้าพเจ้าอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นแบบเบาๆนะคะ ไม่ได้ คือโปรไฟล์ของเราก็ไม่เคยได้กระทบกระเทือนนะคะ พี่ก็ครั้งแรกไปถูกบล็อกไปอะไร พี่ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> พยายามหาวิธีรู้ให้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นี่ก็รู้แล้วค่ะ เรียนรู้แล้วค่ะ ไปดูเป็นแต่ละข้อแต่ข้อไล่แบบเอ๊ะวันนี้เราทำแบบนี้หรือเปล่า เราทำแบบนี้หรือเปล่า เราทำแบบนี้หรือเปล่าเขามีที่ให้เรียนรู้อ่ะ มัน มีช่องหนึ่งซึ่ง learn more อะไรเงี้ย เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเรียนรู้เพิ่มเติมหลังจากที่เราถูกบล็อกเนี่ย เราก็เข้าไปดูไปเรียนรู้เพิ่มเติมแต่ละข้อว่า เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วพอมาอันสุดท้ายเนี่ยใช่ เนี่ย เราไปกดเราแบบประเภทแบบ เขาเรียกอะไร ใจกว้างจะไปช่วยกดให้คนอื่นเขาอะไรเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องนะ กดเฉพาะคนที่เรารู้จัก ส่ง message ไปหาเฉพาะคนที่รู้จัก เพราะมีคนเยอะเลยค่ะ ที่ส่งพวกไอ้ marketing อะไรมาให้พี่อะนะ ที่พี่ไม่ชอบอะนะไอ้พวกเว็บการพนันนะนะโป๊โป๊ไปเปื่อยอะไรเนี่ยพี่บล็อกหมดนะ ไม่ต้องส่งมานะ ถ้าไม่อยากโดนบล็อกนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็มาเตือนกันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องๆรู้สึกกันหรือเปล่า พี่ตอบเพื่อนไม่ได้ พี่ก็รู้สึก Oh my god เป็นอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ให้กดเยอะๆก็ดี จะได้มีเวลาทำอย่างอื่น <laughs> รู้ว่าอย่าขยันเกินนะเอาพอดีพอดีนะ พยายามหาจุดให้ได้ว่าจุดพอดีของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่ต้องทำเกิน โอเคค่ะพี่จุ๋มค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ คนไหนที่มาเห็นแล้วก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ ใครชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ อย่าไปกดเกินค่ะ <laughs> กดเฉพาะคนที่เรารู้จัก